คอลิจิคอลลาเจนไซส์ใหญ่เท่าหน้าเลยค่ะ 200,000 มิลลิกรัม ทานได้เกือบ 2 เดือนเลยนะคะ และความพิเศษก็คือชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลค่ะ ใน 1 แก้วที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยมีทั้งโปรตีนแล้วก็วิตามินซีด้วยนะคะวันนี้ไซมีโปรโมชั่นมาฝากค่ะ ปกติแล้วคอลิจิคอลลาเจนไซส์ใหญ่แบบนี้อยู่ที่ 1,990 บาทค่ะ 2 กระป๋องนะคะก็อยู่ที่ 3,980 บาท แต่วันนี้ลดให้เลยค่ะ เหลือเพียง 1,699 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ยังไม่พอแถมไปฟรี ๆ ด้วยนะคะ กับนี่เลย Silver Collagen Type 2 Plus Calcium อีก 1 กระป๋องค่ะ รวมทั้งหมดเป็น 3 กระป๋องปกติเกือบ 6,000 เลยเนาะแต่วันนี้จ่ายแค่ 1,699 บาทค่ะ ใครอยากได้อย่ารอช้านะคะ รีบพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยค่ะ Silver Collagen Type 2 Plus Calcium ค่ะ กระป๋องเนี้ยปกติแล้วนะคะ ต้องบอกว่าราคาแรงมาก 1,990 บาทค่ะ ในห้างเนี่ยเขาขายกันอยู่นะ แล้วก็ในกระป๋องเนี่ยพิเศษตรงที่เขาใส่แคลเซียมเข้าไป ใส่วิตามิน K2 เข้าไป ใส่วิตามิน D3 เข้าไปค่ะ มันก็เลยมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกระบวนการกระดูกและฟันที่แข็งแรงนั่นเองค่ะ